I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is
เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ODEN TV กันอีกแล้วนะครับ ก็ในเกมนี้เราก็จะมาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่าพิซานิสของเรานะ หรือว่ากายาเหล็กนะ ช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าแบบฮิตกันมากนะครับ คือแทบจะเจอทุกเกมนะสำหรับซานิสนะครับ ไม่ว่าจะเป็น offlane หรือว่าโลมมิ่งเนี่ย แถมยังมีป่าด้วยนะครับ สามารถที่จะเล่นได้หลายตำแหน่งนะ ช่วงนี้ก็จะเจอบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวเกมนี้เราลองมาหยิบดูบ้างนะครับ เกมนี้เราเจอเป็นอ่าซูก้านะครับ ก็ถือว่าสู้ได้นะ ส่วนตัวเนี่ยถ้า trade กันเนี่ยยังไงเราก็ชนะนะครับ แต่ว่าจะมีโอกาสได้ trade หนึ่งหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อย่างน้อยน่าจะโดนลุมอะ เกมนี้น่าจะเจอเป็นอิลูเมียนะ เป็น mage ที่ผมไม่ค่อยชอบนะ เพราะว่าคือตัวมัน stun เยอะมากนะครับ ทั้ง ulti ทั้งอ่า skill หนึ่งนะ สาม skill อ่ะคือ stun หมดนะครับ ต่อให้เราจะมีล้างอ่าสถานะยังไงก็ตามนะครับ แต่ว่าถ้า skill เราหมดเนี่ย ก็โดน stun เหมือนเดิมนะ โอเค ตอนนี้เราฟาร์มไปก่อนนะครับ ข้างล่างก็เป็นอาเลนนะครับ อาเลนเนี่ยไม่ชัวร์นะครับว่าตัวเราเนี่ยมันชนะทางหรือเปล่านะ คือผมยังไม่เคยแบบ trade จริงๆเลยนะ แต่ถ้าแบบของนำอาจจะชนะได้นะครับ เพื่อน first blood ไปแล้วนะครับตรงนี้ ป่าเขาจบบนนะครับ อย่างนี้เราน่าจะต้องรีบขึ้นไปช่วยนะ ผมยังฟาร์มไม่เสร็จเลยอะแพนด้าเหมือนมันจะฟาร์มไวหรือเปล่า เขาน่าจะไม่เอาตัวเล็กนะครับ เกมนี้เรามีแก๊กนะ ถือว่าดึงมากระชากมาให้เราแบบ burst ได้นะครับ แต่ต้องดูนะว่าเขาจะดึงโดนหรือเปล่านะ ตรงนี้มีอิลูเมียนะครับ โอ้โหมาหลอดเลือดน่ากินมาก ยังไม่กล้าเปิดนะครับ เพราะว่าเพื่อนเราก็เหมือนจะไปรีกันนะ เขาน่าจะปล่อยหรือเปล่า เดี๋ยวตรงนี้เราตีรอเพื่อนนะ เพื่อนไม่ถึง โอ้โห นิดเดียว แล้วเข้ามาอย่างนี้ นี่ไง flicker ไปแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะ คือตัวมันค่อนข้างที่จะน่ารำคาญนะครับ อิลูเมียนะ ตรงนี้เรายังทำอะไรกันไม่ได้นะ ulti คือเสียเปล่านะเมื่อกี้ โดนขัดโดนสตง stun อะไรนักหนาไม่รู้นะครับ รองเท้าที่เราจะออกในเกมนี้ก็จะออกเป็นทางด้านรองเท้าลด cooldown นะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นลด cooldown นะ คือ พอเราใช้ skill เนี่ย เราอาจจะ ไม่ต้องใช้รองเท้ากันซีซีนะครับ คือ skill เราเนี่ยมันสามารถล้างสถานะได้นะ เพราะฉะนั้นจะเอาในเรื่องของรองเท้าลด cooldown เนี่ย มาช่วยในการอ่า ทำให้ซานิสเนี่ยผิวขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะ ข้างบนแบบนัวกันจัดนะครับ ผมไม่ได้ไปช่วยนะ timing เราจบล่างนะครับ เพื่อนเราตุยกันไปแล้วนะ เดี๋ยวเราเคลียร์ไปเลยนะครับตรงนี้ คือผมจะเล่นเป็นแค่ขวานเลวทานเนี่ย แค่ชิ้นกลางก่อนนะครับ แล้วก็จะออกเป็นทางด้าน Spear of Longinus นะครับ เพื่อที่จะเอา damage นะ โหข้างบนแบบนัวจัดนะ โดนแบบยับเลยนะครับ timing เราจบล่างแพนด้าก็จบบนครับ เพื่อนน่าจะรู้นะ แต่ว่า โดนได้หรือเปล่า แล้วมาอย่างนี้ หลบได้ ต้องโดนแล้วป่ะ หลายทีแล้วนะ โอ้โห โดน stun โอเค น่าจะออกได้นะครับตรงนี้ แต่ว่าเพื่อนถอยมาได้ไหม แล้วเพื่อนผมตายแทนเลย ขอโทษจริงๆนะเพื่อน มันช่วยไม่ได้นะครับ เราไม่มี ulti นะ เอาแล้วอย่างนี้โดนนะเนี่ย โอ้ flicker นิดเดียวนะครับ เลือดแค่แบบนิดเดียวนะ ยัง flick ทันนะ ไม่เป็นไรครับ เราไม่ต้องกลับนะครับ เพราะว่าเรา sustain เลือดได้จาก skill สองนะครับ ซานิสก็จะดีหน่อยๆนะ เวลาเลือดน้อยก็ไม่ต้องกลับนะครับ เกมนี้ดูทรงแล้วเราจะแพ้พวกอ่า ตัวมาลอดนะ คือตัวมัน ปาดโคตรแรงนะครับ ปาดทะลุเกาะทะลุอ่าเลือดนะ ไม่สนนะครับ ต่อให้เราเลือดเยอะแค่ไหนก็ มาลอดก็ปาดเข้าเหมือนเดิมนะ แล้วมาลอดช็อกไปแล้วนะครับ ตรงนี้เรามาปิดได้นะเนี่ย มาอยู่เพื่อน เอาตัวนี้ก่อนนะ วิเราไปโดดมาลอด โอเคได้อยู่นะครับ โอเคไม่ตุยนะ กะว่าจะโดดเมจนะครับ แต่ก็ถือว่าได้อยู่นะ เรายังทำอะไรไม่ได้นะครับ ตอนนี้คือแบบ เกมแบบค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะ ดูจากสกอร์แล้วนะครับ เลนบนเราโดนยับเลยนะ เกมนี้ ไวโอแบบตายฉ่ำนะครับ เฮ้ยเกาะไปแล้วด้วยนะครับ อย่างนี้เล่นได้นะเนี่ย ใส่เลยเพื่อน โอเคครับ ได้ป้อมล่างด้วย ป้อมบนแหกปะนะ ยังดีนะครับ เกมนี้เรามีเรียวมะที่แบบ พอจะพึ่งพาได้อยู่นะ ต่อให้เลนบนเราพังเนี่ย ยังมีเรียวมะนะครับ ที่พอจะ ช่วยเราได้นะ ในเกมนี้หรือเปล่า มาแล้วครับ ตอนนี้เราได้เป็น Spear of Longinus แล้วนะครับ บอกเลยว่าถ้าได้เมาะหัวใครเนี่ย น่าจะมีสะดุ้งอะ ตรงนี้ burst ได้นะ ตัวเราเป็นแบบอารมณ์แบบ ละลายแทงนะครับ พวกมาลอดเนี่ยก็ไม่กลัวนะ แต่ว่าถ้าแบบโดนปาดเนี่ยก็อาจจะเจ็บได้นะครับ อยู่ที่ว่า ใครจะ ทนกว่ากันนะ เอาแล้วแพนด้าอย่างนี้โดนนะเนี่ย โอ้แล้วแข็งด้วย ได้นะเนี่ย โอเค เฮ้ย ดึงสวย ยังไง รอดยากครับอย่างนี้ เริ่มกลับมาแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวชิ้นต่อไปเนี่ยเราขึ้นเป็นทางด้านเกาะสะท้อนนะครับ เอาแบบสะท้อนกับทั้ง damage เราแล้วก็ damage ฝั่งตรงข้ามนะครับ เวลาเขาโจมตีเรานะ ก็จะเป็นแบบเผา แบบ burn เรื่อยๆนะครับ อารมณ์แบบสาย burn นะ ต่อให้เราเล่นเซตนี้ก็มี damage ในตัวนะครับ ไม่ต้องกลัวนะ ได้นะ ตรงนี้คัดให้อยู่นะเพื่อน ตีบ้านได้เนี่ย แล้วเพื่อนโดนช็อกนะ โอ้ไม่ถึงอะดิ ต้องเอาตัวนี้ ไม่ โอเคยังรอดอยู่นะครับ carry เขายืนค่อนข้างที่จะดีนะ เดี๋ยวเราฟาร์มหาเลือดก่อนนะครับ มาเพื่อน ตอนนี้คือแบบอยาก fight มากนะ เหมือนว่าเขาจะมาเยอะอะดิ อันเลนมาด้วยนะครับ น่าจะห้าตัวนะ อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถอยดีกว่าไหม ไม่ถอยก็ใส่ดิ โหไม่ไหวจริงทุกคน อันนี้คือพลาดจริง จริงๆไม่น่าเข้านะครับ มาตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดักตรงนี้นะครับ ตรงนี้มี carry นะ โอ้โห อิลูเมียเปิด map มาหรือเปล่า ได้เล่นนะ ถ้าเข้ามา ตีบ้านเพื่อน ผมโฟกัสตัวหลังนะ นี่ไง จะไปไหน เรียบร้อยครับ อันนี้ไม่ไหวนะ คือถ้า ulti เราหมดเนี่ย เรา ไม่สามารถเล่นต่อได้นะครับ damage เรามันจะเบานะ เดี๋ยวตรงนี้เราเลือกที่จะมาทำเลนบนต่อนะครับ ไม่ต้องกลับนะ ลูกเกมตอนนี้ก็ถือว่ากลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ต้นเกมเนี่ยเหมือนจะพังนะ แต่ว่า carry เราก็ยังยับเหมือนเดิมนะ เหมือนจะตายไปแล้วห้าตัวนะครับ ขั้นต่ำนะ กับโลมนะ สองคู่หูอันตราย buff ฟ้าสำคัญนะครับ จะได้ลด cooldown เยอะๆนะครับ แล้วก็ใช้ skill ได้เรื่อยๆนะ
ถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
หาเล่นได้นะตอนนี้ อันเลนอยู่บนคนเดียวหรือเปล่า น่าจะคนเดียวนะครับ อย่างนี้เรามาปิดได้นะเพื่อน มา อย่างนี้ต้องโดนแล้วแหละ รอดยากครับอย่างนี้ ปิดเพื่อน แล้ว ulti ไปแล้วด้วยนะครับ ulti ไปแล้วก็โดนดีครับ อย่างนี้ โคตรแรงนะทุกคน เอาจริงเหมือนมันจะไม่ค่อยมี damage นะครับ แต่ว่าถ้าแบบ ulti ลงหัวแล้วตีสักประมาณสักหนึ่งวิสองวิเนี่ย damage โคตรแรงนะ เดี๋ยวตรงนี้เรามาทำการดักดูนะครับ ได้นะเนี่ย เอาดิ โอ้โห ดูดิ ผลักทีเดียวโคตรไกลนะ ไม่ได้ครับ เอาแล้วไง เพื่อนเราโดนไปแล้ว เล่นต่อได้ โอ้โห โดนอะไรเนี่ย ดูดิ อิลูเมียทุกคน เฮ้ย ผลักเกิน โคตรน่ารำคาญนะครับ อิลูเมีย ตอนนี้แบบ เหมือนจะมีการไฟท์อีกแล้วนะ สตงสตันนะครับ เพื่อนเราตุยไปแล้วสองตัวนะ เล่นได้นะเนี่ย เดี๋ยวเปิดให้เพื่อนนะ นี่ไง ดาบใหม่มานะครับ โอเค ยังได้ เดอะมินิเชอร์ นะครับ ช่วยชีวิตไว้นะ ตรงนี้ ได้คืนมาสองตัวนะครับ เหมือนจะไฟท์สี่ต่อสามหรือเปล่าเมื่อกี้ ไม่แน่ใจนะ
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
เดี๋ยวชิ้นสุดท้ายผมขึ้นเป็นทอยดีกว่านะ เอาแบบกันเวทนิดนึงนะครับ ตรงนี้ทำเวฟไปก่อนนะ เคลียร์เวฟไปครับ
สังเกตศัตรูให้ดี
ข้างล่างมีอันเลนอีกแล้วนะ อย่างนี้ต้องโดนอีกแล้วนะ อันเลนเนี่ย ตัวแหลมเลย เหมาะเข้าที่หัว เรียบร้อย ไม่ต้องอันตินะทุกคน โอ้โห ชุดเดียวหายนะครับ เบิร์ดกับเลียวมานะ ตรงนี้มีลิเลียนาตรงนี้นะครับ แล้วเหมือนจะมีการไฟท์นะครับ มาแล้วเพื่อน ยังไงแครี่ ขอ ขอทุบหน่อย เรียบร้อยครับ ฝั่งตรงข้ามหมดตี้นะครับ ตายไปแล้วห้าตัวนะ อย่างนี้โอกาสจบบ้านสูงมากนะ ต้องรีบจบนะครับ จบได้ต้องจบนะ ซานิส ตีบ้านเลยเพื่อน โอเค ไม่สนแล้ว จบแล้วครับอย่างนี้ โอเค จี จี ครับผม ก็ถือว่าเป็นฮีโร่ที่แบบมาแรงมากนะครับในช่วงนี้นะ ถ้าแบบถ้าใครเจอหรือว่าเจอบ่อยเหมือนผมเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ